สวัสดีค่ะ ดิฉัน กัลยาสุดชาย อยู่ชั้นมัธยมศึกษาที่สามค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงพัชราสุวรรณพงศ์อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามค่ะ
ในลำดับต่อจากนี้ไป ท่านจะได้พบกับการแสดงละครเวทีเรื่อง พระอภัยมณี ตอนพระอภัยมณีหนีนางผีเสื้อสมุทร เพื่อเป็นการสดุดีท่านสุนทรภู่กวีเอกของโลกสำหรับการแสดงชุดนี้ขอได้รับคำขอบคุณจากท่านผู้อำนวยการปรีชาพิพานสิริวัฒนา ขอขอบคุณผู้ควบคุมการแสดง คุณครูนิคมลาน้ำเที่ยง และคุณครูสาวิตรีพัฒนาเวช ผู้กำกับการแสดง คุณครูรุติวรรณนามวงศา คุณครูนงนุชชมที และคุณครูกัญญาพัฒนาบุตรดี ผู้กำกับฝ่ายศิลป์ คุณครูศิลานีจันทประสา คุณครูอุไรภูถูก และคุณครูวันวิภานนทสิงห์ ดูแลฝ่ายเสื้อผ้าแต่งหน้า คุณครูศรีสุดาดอนกวนเจ้า คุณครูพัชราพรเขตคาม คุณครูวลินทร์กุลบุตร คุณนักการสุกัญญามาโคตร และขอขอบคุณบุคลากรทุกท่านที่ให้คำแนะนำมาณที่นี้ค่ะ
และขอแนะนำผู้แสดงและบทบาทการแสดงให้ทุกท่านทราบดังนี้ค่ะ
สวัสดีครับ พี่ชื่อนายสักกลินศรีพนาม อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม รับบทเป็นพระอภัยมณี โอรสของท้าวสุทัศน์ กษัตริย์แห่งกรุงรัตนา และกับนางปทุมเกสรมีน้องชายชื่อศรีสุวรรณ และได้ไปเรียนวิชาเป่าปี่จนเชี่ยวชาญ สามารถทำให้ผู้ที่ได้ยินเสียงปี่เคลิ้มหลับได้ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงปังระยาพลผัน ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม รับบทเป็นนางผีเสื้อสมุทรค่ะ เป็นยักษ์ที่อาศัยอยู่ท่ามกลางทะเล สามารถแปลงกายเป็นหญิงสาวที่สวยงามได้ และเป็นผู้ที่จับพระอภัยมณีมาขังไว้กลางถ้ำค่ะ
สวัสดีครับ
พี่ชื่อนายณัฐวุฒิเอี่ยมชาวนา รับเป็นรับบทเป็นสินสมุทร สินสมุทรเป็นบุตรของพระอภัยมณีและนางผีเสื้อสมุทร มีรูปร่างลักษณะเหมือนพระอภัยมณี มีตาสีแดง มีเขี้ยวเหมือนนางผีเสื้อสมุทร และได้ร่ำเรียนวิชาเป่าปี่กับพระอภัยมณีครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวอัญชลีกรพลผัน รับบทเป็นนางเงือก ท่อนบนเหมือนมนุษย์ ท่อนล่างมีหางเหมือนปลา อาศัยอยู่กับพ่อและแม่ในทะเล ครอบครัวนางเงือกเป็นครอบครัวที่พาพระอภัยมณีหนี และนางเงือกยังมีลูกกับพระอภัยมณีชื่อสุดสาครด้วยค่ะ
สวัสดีครับกับผมชื่อนายเพียงใจศิริทรัพย์อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามรับบทเป็นพ่อของนางเงือกครับ
สวัสดีค่ะดิฉันชื่อเด็กหญิงศิลาวันขุนแก้ว ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามรับบทเป็นแม่ของนางเงือกค่ะ
สวัสดีครับ พี่ชื่อนายสรายุทธวงการ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม รับบทเป็นพระโยคี นักบวชผู้อาศัยอยู่บนเกาะแก้วพิสดาร เชี่ยวชาญด้านเวทมนต์ กินผลไม้เผือกและมันเป็นอาหาร เป็นผู้คอยช่วยเหลือพระอภัยมณีให้รอดพ้นจากอันตรายหลายเหตุการณ์ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมเด็ก ผมเด็กชายธีรพลแสงวิชัย อยู่ชั้นม สามเป็นผู้จัดฉากครับ
สวัสดีครับผมนายสามิพงษ์รับบทเป็นผู้จัดสรรครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกัญญาพัฒน์ วงศ์พันใต้ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามฝ่ายฉากค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงกนกวรรณดวงจันทา นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามฝ่ายฉากค่ะ และถ้าพร้อมแล้วขอเชิญท่านได้รับชมการแสดงได้ณบัดนี้ค่ะ พระพยพระอภัยมณีอาศัยอยู่ในถ้ำที่เกาะกลางทะเลกับนางผีเสื้อสมุทร โดยที่นางผีเสื้อสมุทรเป็นผู้ลักพาตัวพระอภัยมณีมาเป็นสามีตน และกักขังไว้ภายในถ้ำเป็นเวลานานถึงแปดปี จนมีลูกชายนามว่าสินสมุทรหน้าตาเหมือนพ่อ เขามีดวงตาสีแดง มีเขี้ยวเหมือนแม่ และมีพละกำลังมหาศาล พระบิดามีความรักใคร่เลี้ยงดูมาจนอายุแปดปี
สบายดีครับพ่อ
เสด็จพี่เพคะ น้องจะออกไปหาอาหาร ฝากเสด็จพี่ดูแลลูกกันนะเพคะ
อ๋อพ่อก็ขอตัวนอนอยู่ตรงนี้กันนะลูก อย่าไปเล่น
ได้ครับพ่อ
อย่าไปเล่นโซนที่ไหนนะลูก
โอ้ยพ่อนอนเว้ยไปเล่นซนดีกว่า เอาอะ เอ๊ะน้ำมันอะไรนะ เฮ้ย อะไรอ่ะเปิดดูดีกว่า ว้าว ออกเลย ออกเลยเนี่ยออกเลย มีทะเลด้วย มีปลา ไปว่ายน้ำเล่นดีกว่า
เฮ้ย
นี่เป็นตัวอะไรอ่ะ หัวก็งอก เข่าก็เข่า ตัวอะไรอ่ะ เดี๋ยวไปจับให้พ่อดูดีกว่า ไป ไปกับข้า ไป ไป อีพ่อ มาดูตัวนี้หน่อย ตัวอะไรอ่ะ ไปกับข้า ไป อย่ามือไหล ไป มา มันตัวอะไรนี่พ่อ
อ๋อ นี่มัน น่าจะเป็น
มา
เป็น
มาไม่ก็พัง ไม่พังเออยากเลย ไม่พัง
เปลี่ยนไปเปลี่ยนไป ตัว ตัวนี้น่าจะเป็น ไอ้แก่อยู่ในแบบ ใน มหาสมุทรมั้งลูก และนี่เจ้าไปไหนมาเนี่ย
ไปเล่นน้ำแป๊บเดียวเองครับพ่อ
นี่เจ้าแอบไปเล่นน้ำมาเหรอ
นิดนึงครับพ่อ
นี่ถ้าแม่เจ้ารู้ว่าเจ้าออกไปเล่นน้ำมา แม่เจ้า จะคิดว่าเราหนี แล้วเราจะตายกันหมด
ตายเลยเหรอครับพ่อ ทำไมถึงจะตายล่ะพี่ครับพ่อ
พ่อจะเล่าความจริงให้เจ้าฟัง แม่ของเจ้าคือนางผีเสื้อสมุทร เขาได้จับพ่อมาขังไว้ในถ้ำ จนมีเจ้าออกมาแปดปี เจ้าอาจจะรอด แต่แม่ของลูกคงฆ่าพ่อ พ่อคงตาย
ปล่อยข้าไปเถอะข้าก็อายุเยอะแล้วนะ หัวข้าก็งอกแถมอีกด้วย ถ้าเจ้าปล่อยข้าไปข้าสัญญาว่า ถ้าหา ข้าจะสัญญาว่าข้าจะพาท่านไปหาท่านโยคี ที่เกาะแก้วพิสดาร แต่มันต้องใช้เวลาเดินทางเจ็ดวัน เจ้าต้องออกอุบายให้นางผีเสื้อสมุทรออกจากถ้ำเราจะได้มีเวลาหนีไป
งั้นเราเอาเงือกไปเก็บดีกว่า ไป แก่
เสด็จพี่ไหมคะ น้องกลับมาแล้วไหมคะ เสด็จพี่สินสมุทรอยู่ไหนมาหาแม่เร็ว
พี่อยู่นี่ไงน้องรัก
น้องได้ผลไม้มาเยอะเลยเพคะเสด็จพี่ เรามากินกันดีกว่า
ว่าไม่อ่ะ อ้าวแล้วเจ้าไม่กินเหรอ
น้องกินมาแล้วเพคะเสด็จพี่
ถ้าเรากินแล้วเราก็นอนกันเถอะ
เสด็จพี่ไหมคะสินสมุทรขึ้นมาเร็ว เป็นอะไรไหมเพคะ ขึ้นมาสิคะเสด็จพี่
นี่เจ้าตกใจตื่นขึ้นมาตั้งแต่ดึกเป็นอะไรเหรอ
น้องฝันร้ายเพคะเสด็จพี่ น้องฝันว่ามีเทวดามาทำร้ายน้องเพคะ เขาคว้าลูกตาน้องเพคะเสด็จพี่ น้องกลัวมากเลยเพคะ
เหรอ
ใช่เพคะ เสด็จพี่ช่วยทำนายให้น้องได้ไหมเพคะ
ได้สิ แต่ข้าต้องใช้เวลาคิดนิดนึง น้องพี่ ฝันของเจ้าช่างโชคร้ายเหลือเกิน น้องจะมีเคราะห์ถึงขั้นเสียชีวิต มีเพียงทางเดียวเท่านั้นที่ช่วยเจ้าได้ เจ้าต้องไปถือศีลบำเพ็ญภาวนาบนเขาเป็นเวลาสามวัน ใช่
ลูกขอตามแม่ด้วยได้ไหมครับ
ไม่ได้ ลูกต้องไปฝึกวิชาเป่าปี่กับพ่อ ไป ไป
พระอภัยมณีกับเงือกหนีไปกับเงือก พระอภัยมณีหนีไปกับนางเงือก เสด็จพี่ไหมคะ น้องกลับมาแล้วไหมคะเสด็จพี่ สินสมุทรแม่กลับมาแล้วลูก ลูกอยู่ไหนนะ แอบแม่เลยหรือเปล่า พวกเจ้าเห็นลูกข้าไหม ไปทางไหนเหรอ ไหนนะ ไม่เห็นเลย งั้นข้าต้องลองถามผู้ผีดูแล้วสิ ฮะ อะไรนะ ผัวกับลูกข้าหนีไปงั้นหรือ ไปกับใคร ไปกับนางเงือกเหรอ ข้าต้องแปลงร่างแล้วแหละ โอ้
<laughs> เจ้าเห็นลูกกับผัวกับเห็นเห็นลูกผัวกับลูกข้าไหม ใครเอาผัวกับลูกข้าไป เจ้าจะต้องตาย <laughs> ใครเอาไปหรือ เจ้านางเงือก เจ้าจะต้องตาย เฮ้ย เจ้านี่นะ ที่พาผัวกับลูกข้าไป <laughs> เจ้านี่เอง ไอ้เงือกเฒ่าที่พาผัวกับลูกข้าหนี ข้าจะจับเจ้ากินเดี๋ยวนี้ ฮ่าฮ่าฮ่า ข้าได้ล้างแค้นเจ้าแล้ว เพราะฉะนั้น ข้าจะตามหาลูกของข้า และผัวของข้า
นี่ไงเกาะแก้วพิสดารถึงแล้ว รีบไปกันเถอะท่านโยคีท่านโยคีช่วยพวกเราด้วย
เสด็จพี่เสด็จพี่หยุดเดี๋ยวนี้นะ
เจ้านางผีเสื้อสมุทรเอ๋ย เจ้าจงอย่าเข้ามาในเขตบริเวณเกาะแก้วพิสดารของข้า ถ้าเจ้ายังดื้อด้านเยี่ยงนี้ ข้าจะเสกมนต์ คาถาใส่เจ้าเดี๋ยวนี้แหละ โอม โอม
คาถาแค่นี้ทำอะไรข้าไม่ได้หรอก พวกเจ้าว่าไหม
เสด็จพี่เพคะ กลับไปกับน้องเถิด อย่าได้ตัดรอนเลยนะเพคะ ความรักที่น้องมีให้พี่ มากเหลือเกินเลยเพคะ น้องรักเสด็จพี่ เสด็จพี่เพคะ
เราอยู่ละคนเผ่าพันธุ์กัน อยู่ด้วยกันไม่ได้หรอก ขอให้เจ้าตัดใจจากพี่เสียเถิด ถ้าชาติหน้ามีจริง ขอให้เราได้พบกันใหม่ อย่าแคล้วคลาดกันเหมือนชาตินี้อีกเลย
แม่ ผมก็รู้ว่าแม่รักลูก แต่แม่อย่าโกรธผมเลยนะ แม่กลับไปอยู่ถ้ำเสียเถิด ถึงเราจะอยู่ไกลแต่ใจยังผูกพัน
พี่เห็นใจน้อง น้องเขาลาตายอยู่ตรงนี้
นางผีเสื้อสมุทร เจ้าจงตัดใจเสียเถิด หมดเวรหมดกรรมต่อกันแล้ว จงกลับไปเดี๋ยวนี้ ไป
เจ้าอย่ามายุ่ง นี่มันเรื่องของผัวเมีย เจ้าก็เหมือนกันเงือกน้อย เจ้าจะต้องตาย เจ้าพาผัวกับลูกข้าหนี ข้าจะจับเจ้ากิน
ถ้าเจ้ายังไม่กลับไป ข้าจะเสกมนต์ใส่เจ้า ให้เจ้าทรมาน ไปจนตาย โอ้
โอมอนันตปัจชัยเยปฏิเท
โอมอันนี้ทึกทึกทึกโอม เที่ยวลงน้ำไปหมดเลย ฮ่าฮ่าฮ่า
ไม่ วางจังเลยบอกนะ
อีแม่
โอ้ยเมียกู เมีย ขอได้รับความขอบคุณจากคณะ
โอลการด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ